ครับพี่น้องครับช่วงนี้เรื่องที่ น่าจะเป็น ข่าวที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยก็ กลับกลายเป็นเรื่อง เกี่ยวกับทางวังนะ หลังการเลือกตั้งมาเนี่ยประเด็นต่างๆเนี่ย ดูเหมือนว่าตั้งแต่การเลือก คณะรัฐมนตรีตั้งรัฐบาล นะประเด็นมันโยงไปที่สถาบันกษัตริย์ นะ แม้ว่า <coughs> นะกลุ่มคนที่เคลื่อนไหวจริงๆเนี่ยจะถูก จองจำหรือว่าถูกคาดโทษนะ จนกระทั่งการขับเคลื่อนเนี่ยมันเหมือนไม่มีอะไรแล้วเนี่ย แต่ว่าในสภาเนี่ยมีการโยงสถาบันกษัตริย์เข้ามาชัดเจนมาก นะครับแล้วกรณีการตัดสินคดีความที่เกี่ยวกับเพื่อไทยเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจะไปสอดคล้องกับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล คือจะให้คนหัวก้าวหน้าเนี่ยขึ้นสู่อำนาจไม่ได้ ทีนี้วันนี้มันมีประเด็น ขบวนเสด็จ แล้วก็น้องทานตะวัน นะซึ่งมันก็ไปปลุกกระแสต่างๆขึ้นมาเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยนะ <coughs> มีคำพูดถึงขนาดว่าพระองค์ไปยุ่งกับพระองค์ด้วยทำไมนะ สมเด็จพระเทพไปทำอะไรให้อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มีการใช้ความรุนแรงนะ ประเด็นเหล่านี้เป็นเรื่องที่จริงๆต้องถกกันให้มันลึกไปกว่าแค่ นะใครถูกใครผิด นะครับ แล้วมันมีกระแสที่จะแย่เข้าไปถึงขนาดที่ ไปสอดคล้องกับประเด็นขวาพิฆาตซ้ายหรือการกำจัด ก้าวไกลภายใต้เกมหมาป่ากับลูกแกะ สิ่งเหล่านี้นะ <coughs> ในสื่อการเมืองไทยเนี่ยได้พูด ก้าวหน้าไปเยอะกันมากเลยนะแต่วันนี้นะในประเด็นที่ผมจะพูดเนี่ย จะเป็นประเด็นที่แหลมคมแล้วก็ลึกเข้าไปอีกแล้วก็พูดแบบที่ไม่ต้องเกรงใจ นะพอดีว่าผมจะต้องดู <laughs> ทีม โปรดนะ Warriors เมื่อคืนก็อกหักไปแล้วนะครับ 49ers แพ้ในช่วงต่อเวลาแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวคิดว่าประมาณสัก 11:15 น.หรืออาจจะครึ่งนะ 11:30 น.เนี่ยนะใกล้ๆเที่ยง พี่น้องก็แวะเข้ามาฟังได้นะสดๆนะครับนี่แจ้งให้ทราบไว้ก่อนเพราะว่าจะมา เข้ารายการเนี่ยหลังเวลาปกตินิดหนึ่งนะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันครับ